ครับสวัสดีครับ ผมเกียรติภูมิ สิริพันธ์ครับ วันนี้ผมมาใน3ฐานะนะครับในการที่จะแถลงข่าวให้กับสื่อมวลชนต่างประเทศ ก็คือฐานะแรกเนี่ยก็เป็นหัวหน้าพรรคไทยสมาร์ทนะครับ พรรคการเมืองจะต้องเป็นที่พึ่งพากับประชาชนได้นะครับก็พูดในฐานะหัวหน้าพรรค ส่วนฐานะที่2ก็คือเป็นเจ้าของที่ดินอยู่ในอำเภอเกาะกูดนะครับซึ่งที่ดินก็มาจาก คุณตาคุณยายคุณแม่นะฮะมาเป็น100 ปีแล้วนะครับก็เราก็มีข้อมูลที่สำคัญสำหรับประชาชนคนไทยแล้วเราก็มี การประชาสัมพันธ์ทางป้าย ตามทางด่วนตามถนนเนี่ยอยู่หลายป้ายนะฮะที่ดินแดงพระราม 9ที่สะพานกรุงเทพที่พุทธมณฑลนะเกี่ยวกับ เกาะกูดนะครับ แล้วก็ฐานะที่3คือในฐานะที่เป็นพลเมืองไทยคนหนึ่งนะครับซึ่งพลเมืองไทยเนี่ยตอน ที่เรียนวิชาหน้าที่พลเมืองเนี่ยเราก็ต้องมีสิทธิและก็หน้าที่นะครับ ส่วนมากคนไทยจะ พูดแต่เรื่องสิทธินะครับผมก็อยากเน้นเรื่องหน้าที่ด้วยเพราะว่าหน้าที่พลเมืองที่ดีเนี่ยจะต้อง ปกป้องอธิปไตยปกป้องเอกราชของประเทศนะครับประเด็นที่สำคัญตอนนี้ก็คือเรื่องเกาะกูดแล้วก็ MOU44 เนี่ยที่มีความเข้าใจคลาดเคลื่อนเข้าใจผิด ในกรณีที่ เพื่อนบ้านของเราเนี่ย อาจจะเข้าใจผิดว่าเกาะกูดเนี่ยไม่ใช่ของไทยแต่ผมขอยืนยันนะครับว่าเกาะกูดเนี่ยเป็นของไทยตั้งแต่ ผมอยู่ ที่เกาะกูดสมัยเด็กๆแล้วนะครับก็คือ
วันนี้เรามาพูดให้นักข่าวผู้สื่อข่าวต่างประเทศฟังใช่ไหมคะ
ใช่ครับวันนี้เราต้องการสื่อสารไปให้ ทั่วโลกรับทราบด้วยนะครับว่าพื้นที่ของไทยเนี่ยอยู่ตรงไหนพื้นที่ของเพื่อนบ้านเราอยู่ตรงไหนเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องเพราะว่าตอนนี้ข้อมูลอาจจะสับสน ไม่ค่อยเป็นที่แน่ชัดว่าความถูกต้องอยู่ตรงไหนผมก็เลยมาให้ความกระจ่างตรงนี้ครับ
แล้วนักข่าวเขาเข้าใจไหมคะนักข่าวต่างประเทศ
เข้าใจครับผมว่าต่างชาติก็มีข้อมูลที่ ชัดเจนว่าตรงไหนเป็นยังไงนะฮะ แต่ทีนี้เพื่อความมั่นใจจริงๆเนี่ยอยากให้ประเทศไทยคนไทยแล้วก็เพื่อนบ้านของเราเนี่ยเข้าใจด้วยนะครับจะได้ไม่มีการ ทะเลาะกันหรือมีปัญหากันในอนาคตเพราะว่าเกาะกูดเป็นสถานที่ที่เราจะมีการพัฒนานะฮะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นแหล่ง ที่ใช้พลังงานสะอาดนะครับเป็นแลนด์มาร์คของประเทศแล้วก็เป็นแลนด์มาร์คของภูมิภาคด้วยนะครับก็เป็นจุดที่ เราควรจะสนับสนุนครับ
ค่ะขอประเด็นชัดๆนิดนึงอะค่ะเอาเฉพาะประเด็นนะคะว่า นักข่าวพอเราพูดเกริ่นนิดนึงอะค่ะว่าวันนี้มาพูดให้ผู้สื่อข่าวต่างประเทศฟัง
ครับ
แล้วก็ feedback เนี่ยเขาถามอะไรยังไงเราบ้างและเราได้อธิบายไปยังไงเอาสรุปสั้นๆไฮไลท์เลยค่ะ
เอาสั้นๆที่สำคัญนะฮะคือเรื่องMOU 44เนี่ย คือตอนที่ เขาทำขึ้นเนี่ยก่อนหน้านั้นนะฮะย้อนหลังไปประมาณ52ปี ปี 2516เนี่ยในหลวงร.9 มีพระบรมราชโองการประกาศ เขตที่ผมเคยฉายสไลด์ไปเมื่อกี้นะครับ ว่าเขตของไทยเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับก็ชัดเลยว่า เรา อิงตามหลักสากลอิงตามสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสปี 1907 แล้วก็อิงตาม กฎหมายทะเลนะครับของสัญญาอนุสัญญาเจนีวาปี 1958 ก็หลักที่ถูกต้องเนี่ยก็คือเกาะกูด เกาะกงนะครับ ชัดเจนว่าเกาะกูดของไทยเกาะกงของกัมพูชาเพราะฉะนั้นการแบ่งเส้นที่ถูกต้องเนี่ยจะต้องแบ่งครึ่งกลางระหว่างเกาะกูดกับเกาะกงซึ่งเส้นนั้นเรียกว่าเส้นมัธยะก็คืออยู่ระหว่างเกาะกูดกับเกาะกง แต่ว่าปี 2515 หรือ 1972 เนี่ยมีการลากผิดนะครับโดยที่ทางเพื่อนบ้านเราเนี่ยลาก มาล้ำแดนเรามาเกาะกงเนี่ยนะฮะทำให้ ปี 16 เนี่ย ของเราจึงมี Royal Command หรือพระบรมราชโองการเนี่ยทำให้ถูกต้องนะครับโดยอิงหลักสากลที่ผมบอกตามกฎหมายตามสนธิสัญญา ดังนั้นความ ยุ่งยากเกิดขึ้นก็ตอนที่มี MOU 44 เนี่ยที่ทำขึ้นมาโดยที่ ไม่ได้อิงตาม พระบรมราชโองการนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็กลายเป็นว่าเราไปยอมรับเส้นที่เขาลากผิดเนี่ยอยู่ใน MOU ก็มีความสุ่มเสี่ยงในเรื่องของการ ปัญหาที่เกิดขึ้นในอนาคตถ้าสมมติขึ้นศาลโลกเนี่ยก็เท่ากับว่าเรารับรู้หรือยอมรับในสิ่งที่เขาลากผิดไปเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงที่เราจะเสียดินแดนตรงนี้คือประเด็นครับ
โอเคค่ะค่ะโอเคขออีกนิดนึงอะค่ะว่า <clears throat> ในส่วนที่ว่าเรามีพื้นที่ที่เกาะกูดเนี่ยมีพื้นที่เท่าไหร่คะ
ก็รวมผมและครอบครัวในทั้งหมดเลยเนี่ยก็ประมาณพันไร่ครับ
1,000 ไร่อันนี้เป็นพื้นที่หมายถึงว่าเป็นโฉนดหรือ
พันไร่ 2,000 ไร่ โฉนดเลยครับเป็น
เป็นโฉนดเลยใช่ไหมคะ
โฉนดใช่ครับ
อ๋อแล้วอันนี้เรามีแผนจะทำอะไรแล้วก็อันนี้คลิปหนึ่งนะคะแล้วอีกคลิปหนึ่งอยากให้พูดในประเด็นที่ว่าคือตอนนี้มีกระแสออกมาว่า
ครับ
มีคนกัมพูชาเนี่ยเข้าไปยึดพื้นที่ในเกาะกูดอยากให้ชี้แจงนิดนึงว่ามันถูกต้องมัน ข้อมูลนี้เนี่ยมันถูกต้องจริงหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะคะเอาประเด็นแรกก่อนว่าตอนนี้พอหลังจากที่มีข่าวปัญหาเรื่อง MOU ของไทยเนี่ยกับกัมพูชาเนี่ยแล้วก็มีข่าวว่า คนกัมพูชาเนี่ยเข้าไปอยู่อันนี้ข้อที่จริงเป็นไงนะคะ ไปเขาเรียกอะไรอ่ะ ฟื้นไม่ใช่ย้อนคำถามนิดนึงนะคะ
ย้อนคำถามหน่อยนะครับคือว่า
มองกล้องนะคะ
ครับการที่มีความเข้าใจว่ามีคนกัมพูชาบางส่วนเข้าไปในยึดพื้นที่เนี่ยผมเชื่อว่ายังไม่ใช่นะครับ
ที่พื้นที่ที่เกาะกูดใช่ไหม
พื้นที่เกาะกูดในอำเภอเกาะกูดทั้งหมดเนี่ยเป็นเพียงที่ว่า คนในพื้นที่เนี่ยมีโครงการและจ้างคนกัมพูชาเข้ามาทำงานมากกว่า
อืม
อย่างที่บ้านผมเนี่ยก็ทำสวนยาง สวนมะพร้าวก็จะจ้างคนกัมพูชาเนี่ยไปตัดบ้างไปกรีดยางบ้างมากกว่า
อืม อ๋อ
เราไม่ถึงกับยึดพื้นที่เพราะว่าตั้งแต่โตมาตั้งแต่เด็กจนโตมาเนี่ยก็เป็นคนไทยที่เป็นเจ้าของทั้งหมด ในครอบครัวก็มีพื้นที่อยู่
อ๋อ
หลายพันไร่นะฮะ
อ๋อเป็นการใช้แรงงานกัมพูชา
ก็เป็ นการใช้แรงงานมากกว่าแล้วคนกัมพูชาที่เข้ามาก็คือพูดรู้เรื่องแล้วก็ขยันทำงานด้วย
อืม
เราก็ไม่เคยมีปัญหากันแต่ว่าประเด็นที่เกิดขึ้นล่าสุดเนี่ยอาจจะทำให้เขาเข้าใจผิดว่ามีปัญหากันที่ว่าคนในประเทศเพื่อนบ้านเขาอาจจะเข้าใจผิดว่าพื้นที่ไหนของใครเนี่ยเราก็เลยมาวันนี้เนี่ยให้ต่างชาติรู้ให้คนไทยรู้ว่า
อืม
พื้นที่ที่ถูกต้องเนี่ยอยู่ตรงไหนยังไง
อืมค่ะ ค่ะเดี๋ยวขออีกคลิปหนึ่งว่าในพื้นที่ที่เรามีอยู่เนี่ยเอาแน่นอนเลยแล้วกันนะคะว่ามี1,000 2,000หรือ3,000และเป็นพื้นที่โฉนดถูกต้องและนี้เนี่ยเรามีแผนจะทำยังไงตอนนี้ทำอะไรอยู่นะคะ
ครับ
มองกล้องนะคะ
ตอนนี้ผมกับครอบครัวก็มีถ้ารวมญาติทั้งหมดเนี่ยนะครับก็มีพื้นที่อยู่ประมาณสัก 3,000 ถึง 4,000 ไร่ทั้งหมดเลยนะฮะรวมครอบครัวเนี่ยก็มีรีสอร์ทนะครับ มี สวนยางยางพารานะครับ
ที่เกาะกูดตำบลอะไรคะในพื้นที่
สวนมะพร้าว มีทั้งตำบลเกาะหมากอำเภอเกาะกูดนะครับก็คือพื้นที่รวมมันเพราะเกาะกูดเนี่ยอำเภอเกาะกูดเนี่ยมันครอบคลุมถึง เกาะหลายเกาะนะฮะเช่นเกาะกูดเกาะไม้ซีเกาะหมากนะครับเกาะกระดาษเกาะกระดาษมีกวางด้วยนะฮะเกาะไม้ซีก็มีสนามบินแบบส่วนตัวด้วยนะครับแล้วเกาะกูดเองก็มีโรงแรมที่ เป็นโรงแรม5ดาวระดับโลกนะคือโรงแรมเซโนวานะครับ
อืม
เป็นโรงแรมหรูเลยฮะที่เขาจะมีต่างชาติบินมาลงตรงเกาะไม้ซีแล้วก็ข้ามไปเกาะกูด
อืม
ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดีนะครับแล้วก็มี การทำอาชีพที่เป็นหลักเป็นแหล่งอยู่แล้วฮะคนไทยทั้งหมดนะฮะ ทีนี้ปัญหาประเด็นคือที่กังวลมากคือว่าไอ้เขตแดนที่มันมีปัญหาตรงนี้เนี่ยเกิดคนไทยเนี่ยไป เดินเรือแล้วเกิดไป อยู่ในเขตที่มันใกล้กับทาง ฝั่งตรงข้ามฝั่งเพื่อนบ้านเราเนี่ยเขาอาจจะเข้าใจผิดว่าเป็นพื้นที่ของใครกันแน่แล้วก็อาจจะมีความสุ่มเสี่ยงเหมือนที่เราโดนภาคตะวันตกที่พม่าจับเรือประมงไทยไปนั่นนะครับ
อืม อืม
ก็ไม่อยากให้ปัญหานั้นเกิดขึ้นเพราะว่าเราต้องรักษาความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างไทยกับเพื่อนบ้านด้วยและไม่อยากให้ความเข้าใจผิดเกิดขึ้น เราก็เลย
อืม
สร้างความชัดเจนให้เกิดขึ้นนะครับในการแถลงข่าวครั้งนี้ครับ
อืมอ๋อมาแถลงกับผู้สื่อข่าวต่างประเทศ
และอีกอย่างหนึ่งคือ ต่างประเทศเขาก็สนใจเรื่องพลังงานนะฮะผมก็มีระบบพลังงานอัจฉริยะเรื่อง Smart Hybrid Tower ซึ่งดูตามทางด่วนเนี่ยที่มีเยอะแยะเนี่ยนะฮะดินแดงพระราม 9เนี่ยมันเป็นระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานธรรมชาตินะครับพลังงานโซล่าพลังงาน wind พลังงาน hydro แล้วก็ใช้ระบบ เก็บพลังงานกักเก็บพลังงานและใช้ในตอนกลางคืนก็คือใช้ได้ 24 ชั่วโมงโดยที่ไม่ต้องพึ่งไฟจากการไฟฟ้าแล้วก็ไม่ต้องพึ่งเชื้อเพลิงจากเชื้อเพลิงถ่านหินเชื้อเพลิงน้ำมันเลยนะครับก็เป็น พลังงานระบบที่ ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่แล้วก็ต้นทุนถูกครับ
อีกนิดนึงค่ะอยากให้พูดให้ชัดลึกลงไปนิดนึงว่าในพื้นที่ที่เรามีประมาณ 3,000 ไร่เนี่ยหมายถึงว่าตอนนี้เราทำโปร ปลูกยางอยู่หรืออะไรอยู่แล้วเราจะทำโปรเจกต์ไอ้พลังงานทางเลือกเนี่ยเมื่อไหร่ยังไงแล้วก็ จะเห็นผลเป็นรูปธรรมเมื่อไหร่
ครับ
มองกล้องเลยค่ะ
คือในพื้นที่ที่ผมบอกว่า มีอยู่ในอำเภอเกาะกูดทั้งหมดเนี่ยนะครับก็เราก็จะมี
3,000 ไร่นะ
เดิมเนี่ยเราทำพวกโรงแรมรีสอร์ทอยู่แล้วนะฮะสวนยางพาราสวนมะพร้าวอยู่แล้ว นะครับก็ต่อไป เราก็ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยมากขึ้นเพราะว่าเทคโนโลยี Smart Hybrid Power เนี่ยเพิ่งจดสิทธิบัตรเมื่อประมาณปี 2023 2566 เนี่ยนะครับในช่วงกลางปีเราก็จะใช้ระบบที่เป็นพลังงานฟรีตรงนั้นเนี่ยเอามาใช้ในพื้นที่ตรงนี้ในการที่จะผลิตไฟฟ้านะครับจากพลังงานสะอาดอาจจะใช้กับเรือโดยสารสปีดโบ๊ทก็ได้นะครับเพราะเดิมเนี่ยใช้ดีเซลต่อไปจะใช้ไฟฟ้านะครับ แล้วก็ต้นทุนของเทคโนโลยีกักเก็บพลังงานอย่างแบตเตอรี่เนี่ย เมื่อก่อนก็แพงมากนะฮะ500 เหรียญต่อกิโลวัตต์ชั่วโมงเดี๋ยวนี้ลดลงเหลือไม่ถึง300แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะกักเก็บแล้วก็ใช้ใน ภูมิภาคใช้ในเกาะต่างๆได้ทั้งหมดนะฮะรวมทั้งนอกเกาะกูดก็มีเกาะช้างก็ได้เกาะหมากเกาะ กูดเกาะไม้ซีเกาะกระดาษได้หมดเลยตรงนั้น
อืม
นะครับแล้วก็อนุรักษ์ธรรมชาติได้เพราะว่าพลังงานสะอาดเนี่ยไม่ได้ทำลายธรรมชาติ
อันนี้ พลังงานสะอาดนี่มีอะไรบ้างคะ
มีพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลมพลังงานน้ำ แล้วก็เทคโนโลยีการกักเก็บพลังงานแล้วก็ยังมีพลังงานคลื่นใต้น้ำนะฮะหรือเรียกว่า tidal คือพลังงานคลื่นนะฮะ
อืม อืมแล้วตอนนี้เป็นรูปธรรมชัดเจนหรือยังคะ
ตอนนี้เริ่มเฟสแรกไปใช้พลังงานแสงอาทิตย์กับระบบกักเก็บพลังงานไปก่อนนะฮะในช่วงแรกนี้ก็เป็นรีสอร์ท5หลังก็สามารถไปดูได้นะ
อืม อืม อืม
ต่อไปจะขยายให้มากขึ้นแล้วต่อไปเราจะปักอาณาเขตนะฮะเป็นใช้กังหันลมเนี่ยปักเลยว่าพื้นที่ที่ถูกต้องอยู่ตรงไหนนะฮะคือคน พื้นที่จะได้เข้าใจเพื่อนบ้านจะได้เข้าใจว่าเนี่ยเป็นเส้นเขตแดนที่ถูกต้อง
อืม
นะครับจะได้ไม่มีปัญหากัน